สองแล้วไม่ได้เริ่มก่อนแล้วโคตรลำบาก
เราบูจำไรก่อนเดี๋ยวมึง
สามหก
ไม่มี
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อื้อหือบูทจำไร
สิบเอ็ดสองสามโอเค
ก็ถ้ามึงไปเจอไคลิมึงก็
ว่าสาม
ลาก่อนนะ
แห้ง
จัว
ลาก่อนนะ อะไร
เขาเลยเล่นอุกกาบาตกันไงขึ้นสามแล้วมันก็เล่นแม่งเลย
ก็บาปง่ายเดียววัดไป
อะไร
เออ
เลย
สาม
เพราะยังไงมันการันตีครบอยู่แล้วห้าลูก
ตามจาเลต
สิบเอ็ด
ยัดดีไหม เจ็ดหนึ่ง
ถอยก่อน
อ๋อ
จั่ว
อะไรเยอะแยะโอ้โห
ไปก่อนวะ
โดนนะโดนนะโดน
เปลี่ยนสอง
วัดชัด หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่แกมเกตเจออุกกาบาตก็
เอาขึ้นมือเปล่า
ก็ก็ยากอยู่
ไม่ไม่
แต่ก็ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้
ไม่ไม่ขึ้น
ชิวชิวบอกเลยชิว
จิ้มหนึ่งตัว
แถวมือแตก
เออ
อันนี้ยี่สิบสามละ ขอหนัก
มือไปไหนออเดอร์ไง
สาม
หกหมื่นเออ
แต่ไปก่อนไง
ไปแบทเทิลเฟสสามสามสองคี
มาให้กาดีวะ
คีโออเอ็น
อืม
เลยไม่มีเว้ย
พร้อมเนาะ
พร้อมแล้วครับ
ชัวร์
สองแวน
มึงมึงมีพีจีไหมล่ะกูพูดถามนี่กูถามนี่มีไหมพี
อืม ทิ้ง ไลท์ผ่าน
เข้าเทิร์น
จีอ่ะสี่สาม
Energy Charge สามเอาไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่คนละภาค
จัวครับ
คนละภาคกันแล้ว
ยี่สิบเอ็ด
ทิ้งเป็นรอเทคครับ
อืม
ไลท์เป็นเกณฑ์หนึ่ง
สี่สามมีได้เดียว
ตัวถูกไลท์ทับเริ่มหลังจัวหนึ่งครับ
สี่สาม
แล้วก็เข้าสนามครับ
โจทย์ได้โลกฮาเลยนะ
จุดได้โลกก็ไม่ต้องเสิร์ชแล้วไง
โจทย์ได้โลกฮาเลยนะ
นี่ไงใส่โลกอะไรมาอีกใบ
เสิร์ฟ
สาม
อะไรนะอ่า
นะ
สามสาม
โลกจั่ว
โอ้โห
เออสามแปด
โอ้โห
แค่แค่นี้อุกกาบาตก็ไม่
แปด
ไอเดียว
พอแล้ว
ใส่ หน้าออฟฟิศมาใบหนึ่ง
ออแวน
เผื่อเบื่ออุกกาบาตเลย
อะไรวะล่ะ
เอาต้องได้โหดอย่างนี้ดิเนี่ยครับเร็ว
โลกสองค่าครับ
ไอ้เหี้ยแม่
อย่างนี้
โลกเสกเงา
งเจอไดโอ
หยิบโลกขึ้นมือครับ
เอาลงคลิปซะหน่อยไหม
กูพอบินแสงว่าไง
เออ
เสริม
เอาฟาร์มเร็วลงคลิปซะหน่อยไหม
ได้ได้ได้ โง่ดีชอบอ่ะ
ขึ้นมือครับ
ไวเกิน
ไอ้เหี้ยแม่งโอเวอร์เขาอย่างงี้แค่ตีชิดหมูกูโอเวอร์นะ
เออ
ทำไงจ๊ะ
อืมโอเคครับ
ไม่ไม่มีฟาร์ม
ไปกันเลยครับแปดพันแวนการ์ดครับ
เงาโอกาส
ไดฟ์เช็คครับเป็นฮิลทิกเกอร์ครับฮิวไม่ได้พลังแวนครับ
แกมเกต
เหี้ยตัวโง่ขับแตก
จันจั่ว
ไปละเพอหายหนึ่งใบ
เออใช่
ทิ้ง
แรงแรง
ไลสกิลเกตหนึ่งโดนไลทับ ท็อปคอ
ถูกต้อง ท็อปคอ คอมานอน
สกิลบาร์รี
บัตดาร์ก
จริงเป็นวอตมันก็ดีนะเป็นวอตโคตรกดดันเลยแต่ว่ากู
ไทายได้บวกหนึ่ง ทวินได เอ้ยไม่
รู้สึกว่า
เฮ้ย
หนึ่งไดบวกหนึ่ง
ใส่เนี่ยเล่นเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไปนั้นเหรอไม่เอาไปนั้นเหรอ
เนาะ
<laughs> ยังยังยัง
อันนี้มันมันมัน
เฮ้ยอย่างเหรอ
ยังยัง
ไม่ป้องกันครับ
ฝั่งเขาจะห้ามกันหนึ่งเวลาแบบ
ยังยัง เอามาตกทิกอะ
โอเคครับเป็นคีออ
เห็นไหม
เออการจะบอก
แวนครับ
เฮ้ยแต่ตกทิ้งไม่หยุดนะตกทิ้งไม่หยุดนะขอห้าบาท
จะแบกแวนใช่ไหมแต่ว่าข้างดันเสริมดันแรง
ผ่านละ
ตกทิ้งกับห้าบาท
กว่าเงี้ย
เข้าเทิร์นครับแซนครับ
ดาวห้าหมื่นอีก
เดี๋ยวมันก็ปล่อยอีกที
แซนจัวครับ
อันนี้ วันนี้
ทิ้ง
สลอมาแล้ว
วันนี้หยุดเหรอ
กูว่าใส่เป็นวอตแข็งแรง
อ๋อ
วันนี้หยุดเหรอ
ได้หมดได้หมด
เพราะว่า
อ๋อ
ทิ้งอุกกาบาต
อันนี้ก็ลา
ทิ้งอุกกาบาตเกรดสองครับ
เออ
ใช่บางทีมันมันจะเกิดปัญหาช้าไม่ติดเงี้ย
ไลท์เป็น เกรดสองครับ
เออ
หืม
เข้าใจได้
เล่นออเดอร์โลกครับ
โอ้ใส่เป็นวอตเนี่ย
เล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอ
เอ้ยเลนลิน
เล่นลิ้น
โอ้โหไม่ใช่ครับ
เลนลินนะเลนลิน
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับอ่าตอนนี้เห็นการเล่นอุกกาบาตเอ้ยเห็นการ
โดนก็ ไอ้นี้เนาะไม่รู้
บวกห้าพันให้คนหนึ่ง
เล่นโลกครับบวกห้าพันให้
ถอดก็ได้ก็ใส่
เสียเงา
ตัวหนึ่งครับเสกเงาหนึ่งตัวครับ
ใส่สักสี่ใบเงี้ยถอดสักสอง
อืม
บวกห้าพันให้ตัวเองครับ
ไม่เล่นหรือเปล่า
อยู่หลังซะด้วย
เอาไปหลังแว่นไอ้เหี้ยใครจะกาก็กาเถอะไอ้สัตว์ตีสามหมื่น
เนี่ย
โอเคเลยครับ
ปล่อยดิ
ได้เช็คครับเป็นคีแวน
รุนแรงโอ้โห
เออ
คีออแวนครับ
เออสองเช็ค
ข้าวไม่แดก
ฟอนต์
รุนแรงรุนแรง
ผ่าน
ผ่านไปแล้วครับ
จัว
รุนแรงรุนแรงนะ
<laughs>
นะ
กระบะเด็กน่ารักน่ารัก
เล่นท่าไหนดีจ๊ะ
ไม่ไม่น่ารัก ไม่น่าทีมคอซัส ไลแกมเกต สกิลแกมเกต
โอ้ย
ครับ
คาตาบาสโซบาส
นะพ่อผมรู้ไว้ได้
จัวหนึ่ง
หลา
ชื่อ
เฮ้ย
คออยู่ไหนวะ
คอหนึ่งใบ
มาไปทำฟันใหม่
อย่าเพิ่งคอมันจะไม่ใช่เกรดสาม ต้องไปเกรดสามเรียนบอกได้ได้
เรามีนี่อยู่
โอ้เขียวฟูแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
บวกหมื่น
ตัวด้านหลังบวกหมื่นตีแถวหลังได้
แถวไหน
อืม
ตียาแถวหลังได้ครับ
ใช่แล้ว
แมกโนเลียเหรอ
อืม
ด่านเยอะเลย
ขาด
ไม่บอกเราดิ
นี่เราแล้วแบบ
จริง
หน้ากากทุเรียนนี่ยังเล่นได้อยู่ไหมครับ
โอ้ยอย่าไปเล่นมันเลยหน้ากากทุเรียนอ่ะ
จบการต่อสู้ที่หลังตีมันเข้าโซจั่วเนาะ
แต่เล่นสนุกนะครับ
ใช่บังคับ
โหวตทางประกวดนะ
อันนี้บวกหมื่นไม่มีตัวในแถวเดียวมัน
แวะมาต่อพรบ
แอทแทก
เลยครับ
ไอ้ต่อพรบคอมอะไรต่อพรบรถเออ
อยากได้เพอจังเลยนะ
จะได้ไหมนะ
อืม ขอหมื่นห้ามือกี่ใบ
มีสาม
เนี่ยจานเฮกคิงจานเล่นได้แล้ว
ห้าแปดใบครับ
ตีสเตเดียม
แวนตีเลยสิบสาม
ล็อกเก็ตไว้เฮกคิงไปก็ได้
สองได
สามสองได
สามเท่านั้นอยาก
อืม
เออไอเดียมล็อกเก็ตแม่งใครจะ
ได้บาสหรือเปล่า
สามสองได
ใส่กันเยอะ
อยากได้บาสหรือเปล่า
โอ้โหไว้ก่อนครับ
น่ากลัวจริง
สองได้หนึ่งโอเวอร์
สองได้หนึ่งโอเวอร์
สองไดหนึ่งโอเวอร์เข้าครับ
ฮิว
อืม
โอ้ย
ฮิวหนึ่งดาเมจก่อน
เล่นเป็นเล่นเป็น
ครับผม
ๆเอาเฮ้ย ยีราฟหายไปไหน
พลังข้าง
ว่า
นี่
แต่มีคนมาสอยไปละ
ฟอนต์
อุ้ย
นะ
เข้าด้วย
อุ้ย
อ๋อ
โอ้โ
อุ้ย
ขายยีราฟ
ห หนึ่ง damage ครับ
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้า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 ไม่
อ๋ออ๋อเหรอ
ไม่เอา
เข้าไม่เข้า
เอาไว้ไว้ท็อปไว้
อ๋อ
ไว้บนแล้ว
ท็อป
เอาไว้บนนั่นแหละครับ
แหละไว้บนแล้วแหละไว้บนแล้วแหละไว้บนแล้วแหละ
อันนี้สองสามตีจากหลังได้ฮิตมีเทค
ฮิตคืนคอร์สฮิตคืนคอร์ส
อ๋อโซฮิตเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ชาร์จ
อืม
สองสามใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ป้องกัน
ถ้าเมื่อกี้ออลแวนนี่เจ็บเจ็บ
ชิมันอยู่ขนาดนี้
ตีฮิต หงายโซชาร์จ
โซชาร์จหนึ่ง
คีไอ้เหี้ย
ครับ ให้ชาร์จคีย์กัน
จบการต่อสู้
เดินเกมไม่ได้
ยาโซจั่ว
สูบเข้าโซ
เคลียร์ดูเรื่องเซต้า
อันนี้สามแปด
สะสี่สิบ
เซิร์ฟเวอร์เซต้า
สามแปดสามแปด
สามสิบแปด
สามแปด
แรงเหลือเกินขอสามสิบ
วันแรกผมผม
อืม
fail ไปหน่อย
ไม่ป้องกันครับ
ผม
อืม
ไม่ได้ฟาร์มอี
นะครับกระบะ
ผ่าน
อะไรพวกนี้ไงผมตีรอบเดียว
อุ้ยไปแล้ว
คอนนอกเทิร์นไหม
คิดว่าโอเคเดี๋ยว
คอนนอกเทิร์น
เลิกงานเสร็จเดี๋ยวค่อยมาตีต่ออะไร
จั่วครับ
กลับมาถึงบ้านสะดุ้ง
เขาจะทำถึงอุกกาบาตห้าได้อย่างไรกันนะ
ทุ่ม
แล้ว
ทิ้ง
ตีสี่ทุ่มเลย
ทิ้งมือหนึ่งครับ
ห้าทุ่มอ่ะห้าทุ่ม
ตีตีฮิตตีอุกกาบาตจั่ว
เสร็จเลยทีนี้เสร็จเลยผมก็แบบอ้าวเฮียสตามิน่าสามรอบกู
ครับ ทิ้งเป็น คีย์ครับ ไลท์เป็นกาวิเดียครับ
คือว่าเกมยาว
อ้าวนี่มัน
ไลท์ครับ ติด
นี่มัน
ติดอุกกาบาตสองใบครับ
ความลับสวัสดิ์ของไม่พอ
บ้านตัวเอง
รอแข่งก่อนค่อยเปลี่ยน
เออไม่รู้ว่าผม
อุกกาบาต
เขา
ทำ
สองใบ
เล่นท่านี้เลยวะ
ความคิดมาแล้วรู้สึกว่า
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดหยุดไว้ก่อน
เขาไม่คิดจะจั่วแล้วนะ
เฮ้ย
ตอนนี้ผมไม่รู้
เขาจะไม่จั่ว
ขอ
ว่า
แล้วนะ
เปลี่ยนดีกว่า
ไงแต่ผมปั้นอีกตาย
เขาจะไม่จั่วแล้วเหรอ
ว่า
เอาเลยครับ
ตัว อาร์ มันเนี่ย
อืม
สอชาร์จเปล่า
ก็ก็ส่งไปตัว
จั่วอย่างเดียวได้ไหมครับ
จั่วได้จั่วได้
จั่วได้
จั่วอย่างเดียว
มันบอกว่าสามารถ
เอส เอสอาร์ก็โอเค
โอเคครับ
จั่วอย่างเดียวก็ได้
ใช่ เอส อาร์ ใช้ได้เลย ยังไงมันก็
จั่ว
ตัว อาร์ ตัว เอส อาร์
อืมแข็งแกร่งแข็งแกร่ง
โอ้ยโอ้โห
แข็งแกร่ง
จั่วแข็งแกร่งจริงๆครับ
ลองเคลียร์ก่อนก่อนที่ผมจะเกิดอาการ
คอครับ
เกิดอาการไอ้เรื่อง
อืม
โซบาร์หนึ่งครับ
นี้
ติดอุกกาบาตจากหลุมหนึ่งใบครับ
อืมติดชมพู
แอะ
โอเคครับ ติดอุกกาบาตจากหลุม
เขามีห้าแล้วมันจะโอเวอร์ใส่หน้าไหมวะเนี่ย
นี่แวนนี่หว่า
เดี๋ยวครับ
สอง
คอครับ
จ้ะ เอาไปรีดอก
อืมอะไร ไม่ทำอะไรครับมีแค่สองเวฟเลยนะ
มาลอง
ทำหนังสือเหลือ
แบทเทิลเลยครับ
ไปไหน
ไอ้เหี้ยต้องต้องซื้อแบบ
ไปไหนเนี่ยแหละ
อ้าว
สี่ใบ
ไปเอาของลงมาเพิ่มอ่ะ
ไม่เดียวดีกว่า
หรือจะลงมาตีล่ะรุ่นพี่
ลงมาตีครับ
ได้แล้วเหล็กหาย
รุนทริกเกอร์ครับ
จำเคส
อืม
แบทเทิลเฟสเลยครับ
ยังยังทำ ยังทำดีกว่า
กำลังจะเข้า
ว่าไอ้
กราวิเดียโจมตีครับหนึ่งหมื่นสามพัน
ฟัง
เล่นยัง
สองหมื่นแปดพันครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับกิน
เอ็นดี
แล้วเนี่ย
อุกกาบาตห้าลูกเลยครับ
เล่นติด
อืม
สองวัน
เหลือเอาไว้บายโซนครับ
เออ
เดี๋ยวสแล
โดนยิง
ดีทายหนึ่งครับ
นายเล่นถึงไหนแล้ว
บวกหมื่นห้า
ผมถึงในเรื่องของ
บวกหมื่นห้า
อะไรนะ
แต่ฉันให้ พี จี นะนะไม่ต้องคิดเยอะ
บวกคลี
ไปไกลเลย
โอ้ย
โอ้โหไอ้อาผมเทให้แต่ละเฮ้ยเรื่อง
ล้อค่ะโอเวอร์วะ โอเวอร์
คีโอเวอร์
ใส่ได้ไปต่อใส่ได้ไปต่อ
แสดงว่าอยู่ดีอยู่ดี
เฟิร์ส
เอาเลย
เลเวลไปไกลเลยดิ
เช็คครับ
หนึ่งร้อยสองตัวแล้ว
คันเซนกาโดครับ
พีจี
เซคันด์เช็คครับกระบาดครับ
โอเค
ทำไมเขาเล่นไปไวอย่างนั้นนะ
โอเคครับบอก
ลาก่อน
เราเราแบบหรือว่าเราเฉลี่ย
ลาก่อน
โอ้ลาก่อนแล้ว
ให้เวลมันเยอะเกินไป
ไม่ใช่อะไร
ได้โจมตีครับ
บวกห้าพัน
ไม่มันก็มี
ไอ้พวกไปทำการทำงาน
มันก็มีเรื่องของ stamina อยู่หรือเปล่า
ยี่สิบหก
เฮ้ยมันแก้ปัญหาได้ด้วยการ
ใช่ไหมยี่หก
นะครับ
เติมห้าสิบบาท
แบบยี่สิบหกครับผม
ก็แค่
ขอหมื่นห้า
ถ้าถ้าถ้าฮิต
ไม่ ก็เติมห้าสิบเพชรก็ได้ที่แบบเออแล้วผมก็ไล่ถ่ายไปเรื่อย
ถ้าถ้าฮิตจะได้รีรีอุกกาบาต
อ่า
อ่าแล้วก็แล้วก็ทีนี้
สองแปด
โอเคครับ
ทีนี้ทีนี้พอพอผมถ่ายไปเรื่อยปุ๊บ
ไอ้ ไอ้ไอ้เนี่ยมันต้องเอา
ผ่านไหม
ตอนนี้ผ่าน
ใส่
ตีไม่เข้า
สองใบแล้ว
เทเลยครับ
มันมันมันยังไงแล้วมันมันจะให้ผมดี
สแตน จั่ว
พี่
ทำอะไรครับหุ่นเยอะ
หา พี่หาเล่นไม่เอาเคลียร์ให้มันครบสามดาวเหรอหรือยังไงนะ
กับเกต
ไม่เป็นไรครับดันฮาร์ดคือ
วัตบาร์
อ๋อโอเค
สำคัญ ดันฮาร์ดคือสำคัญที่สุดที่เหลือว่ากันอีกที
จัว สกิล
นี่เขาไม่ใช่สาย
ยังไม่เกิด
ต้องตีเสร็จก่อน
แบบเรา
บวกหมื่น
เราเราเน้นให้มันมันไม่ได้ขัดใจว่ะมันต้องเคลียร์ให้ได้สามดาว
บวกหมื่นบวกไดร
ฉันถอย
ปล่อยบอทเล่นนะบอทบอทเล่น
การเรียนทั้งวันแต่วัน
แน่นอน ก็ก็ตั้งแต่ออกวันแรกก็คือผมผมนั่งรีไอดีประมาณสองสามชั่วโมงมันนั่งหาตัวที่ต้องการแล้วแบบไอ้เหี้ยไปไม่เอาได้ไอ้เหี้ยเอาตัวที่อยากเล่นดีกว่า
ชีวิตมันเฮงซวยว่ะ อืม
ถ้าเจ้าได้ก็หลังแวนตีก่อน
เฮ้ยผมผมรีได้คอสบนผมก็พอใจแล้วแล้วก็แล้วก็จากนั้นก็การันตี
เนี่ยลุงซองหาย
ยู อาร์ ผมก็ไปเอา
แอทแทก
ไอเมาเฮีย
พี่น้องเอา
เอาเลย
อะไร ดอมเบีย
ฟรีดอมดีอ่ะมันมีท่าแมปก็คือฟูลก็คือ
ไม่มีจ้ะ
ตัวที่อยู่หลังแวนตีได้ใช่ไหมครับ
ใช้ฟูลรถบดปุ๊บ
ตีได้ตีได้
ยิงยิงกวาดแถวหน้าถ้าดีหน่อยก็ตายถ้า
ใช่แล้ว สิบหก
สิบหกค่า
มันไม่ตายก็อย่างน้อยมันก็ลดแดฟยี่สิบก็เอาดิวบักไปนั่ง
ผมหมื่นหนึ่ง
ไม่ป้องกันครับ
ขวานซิ่ง
อืม
ต่อได้
สกิล
เซียน
ใช่
โซ ใช่ไหมตี
ตอนใจตามไป
ใช่
อะไรก็ได้ โอเค
เรื่อยไปเจอไป
จริงๆเอเชียนี่
จั่ว
ชูเลต้า
แทบไม่จำเป็นต้องมีซับก็ได้นะ
มาช้าไปนะลูก ตี
เนี่ย
ส่วน skill
สองสาม
สองสาม
เปิดอี เอ็น
สองสาม
เปิดอะอาบัง
ใช่
ก็คือ
ให้
ข้าง
ก็ก็คือปั้นปั้นเหรียญไว้ห้าสิบ
หมื่นห้าสองแปด
โอเค
กัน
เอเซียผมมีสาม
ยัดโซ
เป็นนะครับ
ชิ่งไง
มันมันทำ
เอ้ยทำเทคก่อน
ชูเลต้าก็สามชิ่งเหมือนกัน
มันทำอันไหนก่อนก็ได้ได้หมดเลย
จ่ายกี่จ่ายหนึ่ง
มันก็เลยหกชิ่งเลย
เนี่ยเจอเจอมาเจอเจอมาชูขวานซิ่ง
มันทำได้พร้อมกัน ทิ้งมือหนึ่งใบ
เออ
จ่ายหนึ่งทิ้งมือ
มันมันเสียดายมันมัน
แวนแกมเกตบวกได้
fix ไว้ตรงที่ว่ามันมันไม่เหมือนเวอร์ชันเกม
กูนี่จุกจุกโคตรจุก
ใช่
ปกติตรงที่ว่า
อืม
บวกหมื่นบวกได้ แล้วก็เข้าโซจั่วจากเทคของแกมเกต
อะไรนะปกติเวลามันจะเขาเรียก combo กันอะไรเงี้ยทีมเดียวกัน
ไปก่อนแล้วเมื่อกี้
มัน
สองสามสามได้
มันก็กด จะได้
แต่แต่นี้
combo ใช่ไหม
สองสามสาม
มันมี
อันนี้มันขึ้นอยู่กับสายแล้ว
ได้
ใช่
มันก็ fix ไว้ว่า
หาละ
ให้
หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง
สามไดรเท่านั้น
จี จี เลยครับ
ก็ถ้า
อืม
ยาวไป
จีครับ
แต่มันมันเป็นเกมมือถืออ่า condition มันก็เคลียร์ง่าย
กูลืมว่ะว่ามันมี พีจี <laughs> บอสสนิท
สอง
ผ่านผ่านผ่าน
สอง
ไม่เป็นไรได้มือ
แซงครับ
เออ
โอ้โหได้มือ
ได้มือ
มือเท่าเดิมอ่ะ
ตัวเกมมันเป็นคนช่วยระดับ
เล่นทับตายมือเท่าเดิม
มีแล้วมั้งจ้า
จั่วครับ
ทิ้งไปหนึ่งคอไปสอง
เพอ
เพอร์โซนา
ไอ้เหี้ย
ร์โซนาไลท์
ไลจั่ว
คอไปสาม
ติวติวไอ
หนึ่งครับ
อะไร
ติวมัน
มือเท่าเดิม
เลื้อนแล้วนะ
ติดอุกกาบาตจากหลุมครับ
มือเท่าเดิมเลย
มึงไม่ดูเพื่อนมึงนะ
ทำไม
เขาจะเอาไปไหนกันนะ
อุกกาบาต
มันเลื้อนแล้ว ไม่รู้แม่งไปขโมยคอมเมนต์โคตรเฮียแล้วแม่งไอ้เหี้ยไอ้
นี่ครับแล้วก็
นี่
ไอ้ไหนที่แม่งขายลิงก์มาแม่งคอมเมนต์มา
ลองหาคำถาม
ตีครับ
แล้วก็โดนรีไทาย
ติดต่อมา
ร้อนเหรอไม่ขาย
อะไรอ่ะมันเสี้ยน
มีแล้วก็ตึก
เออ
ไม่
หกหกเก้า
ไม่ประกอบ
เดียว
เดียวเลย
ได้
มันเล่นกับมันเล่นกับ
ดิวเล่นแอนเจลกูอยู่ไหน
จั่วหนึ่งครับ
การ
ก็ตึกของขอชี้เด็ก
ตัว
ดิวเล่นแอนเจลกูอยู่ไหน
มันเล่นกับคน การ
เขาจะทำครบไหมนะ
มันเลยหนึ่งในตัวที่ตียาก
เขาจะทำอุกกาบาตครบไหมนะ
อุ้ยยากเลย
เขาจะทำครบหรือไม่นะ
นี่หมูไอ้ตัวนี้กันเลย
ส่วนหน้าอะไรแถวหน้าบวกหมื่นครับ
จะได้เป็นตัวนี้
ติดอากาศจาก
ผมสนไปโรงเรียน
เอาโล
มือครับ
น้องเข้ามาให้สอดไหล
เอาห้า
มีแค่สี่ลูก
อะไรก็แพ็คละห้าสิบเลย
อ๋อ
อืม
ว่า
ผมก็ขายเยอะ
โอเค
สีถ้าจะได้ไปเต้นเทิร์นหน้านะ
ว่า
ตัวเขาปึ้งด้วย
โอเคครับ
ไม่จะเอามาขายให้เห็น
นั่นนี่ไปบ่าย
นะครับขอบ๊ายบายสวัสดี
นะ ขอห้าพันขอห้าพัน
เอ้ยอุกกาบาตไม่ครบเหรอ
ไอ้คนเร็ว
เศร้าเลยครับ
โอ้ยไม่ไม่
โอ้ เอาเหี้ย
ไม่
โอเคครับแบทเทิลเฟสเลยครับ
อาจารย์โอเค
เข้ามา
ที่
เริ่มไปเริ่มไปพูดมาก
เรา
ตัว
อะไร
อืม
อะไรกันนะ
ไอ้แมงมุม
โอเคครับ
อืม
ชาร์จที่ไฟฟ้าแล้ว
อันนี้บอกหมื่นบอกหมื่นโอเคครับ
มาเรียกเอาสายฟ้า
นะ ตัว
เปิดมาก็ตึงเลยอาจารย์เอาชิดะแปลว่า
ตีครับ ไม่กดเทคครับ
เอ้ย
อร่อย
ไม่กดเทคว่ะ ไม่กดเทคว่ะ ไม่กดเทค
อร่อยเลย
อ่ายี่สิบแปดสามสิบแปด
มันเล่นกับที่เล่นอยู่
ใช่ครับสามสิบแปดครับ
สี่สิบสาม
มีกี่เกรดอยู่
ปล่อยปล่อยปล่อย
เนี่ยชาร์จมาไม่
ไม่กดเทคไง
ไม่ใช่ครับ
มีแค่เกรดเดียวพ่อมึงตาย
เป็นหนึ่งครับเซคันด์ครับ
อืม
หนึ่งดาเมจเช็คไม่มี
ถือว่ามองขาด
ปล่อยปล่อยปล่อย
อ๋อโอเค
ยี่สาม
ตัวนี้ครับ
โย
เท่าเดิมปะ
สามสิบ
นึกว่าตบใครวะ
เพอด้วยนี่
ใช่ครับ
ตายแล้ว
ไอเทมเดียวใช่ไหมครับรวมถึงไอเทมสวมใส่เนาะ
ไอ้ไม่ไม่บวกห้าพันเพราะไม่ได้กิน
อ่า
ไม่เกี่ยว
ยี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
ครับ
เอาเด็กมาไหม
ฟอนเทค
โอเคครับ
ขอดูหน่อยครับ
ผ่าน
ผ่านไปแล้วครับ
มันเป็นออฟฟิศที่มันไม่มีอะไรเลย
จั่ว
เอ้ยสักหน่อยเปล่าเอาลงสักหน่อย
เพอร์โซนา
item
ไรโด
เป็น item
อ่า
แกมเกรส
โอ้ย
ไอเทียมกี่ข้าง
อืม
เอาฟีหาที่รอดูว่าเดือนหน้ามันจะมีของใหม่มาให้มันหรือเปล่า
มาเหอะ
คอ
ไม่มาไม่ถ้าไม่มาก็ไม่ต้องมามาแล้ว
กูจะเสี่ยงแล้วนะ
คอ
อย่ามึงมึงอะไรมึงมึงอย่าอะไรนะขออย่างเดียวมึงอย่ากวนส้นตีนแบบเอามาตอนอะไรกันไอ
สกิลแกมเกต คอร์บาร์ โซ คอมือ บวกหมื่น
อะไรกระดากระดา
อย่าลืมจั่วนะจั่วก่อนจั่วก่อน
เพราะว่าเพราะตอนกระดากระดาไอของไอของเล่นของออฟฟิศไซส์ไปเขา
แล้วก็ มันได้หมื่นจากเทคคอน
เขาทำกับเราอย่างนี้
ตัวหลัง
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดมันกวนตีนถึงขนาดนั้นนะ
อืม
เราก็
ไอ้เหี้ย
ยอม
ลำไปเหมือนกันเนาะ
อืมอืม อืม อืมอืม
อ๋อหนึ่ง
แอทแทกเลย
มาเลยครับพี่
สองแปด
สองหมื่น
สองหมื่น
สองแปด
อืม
อันนี้อันนี้ตีหลังได้ไหม
ไม่ได้ไม่
ตีไม่ได้
อ๋อ
ได้มีมีแค่หลัง
มีแค่หลัง
ตีได้แค่
แวนมีแค่หลังแวน
แวน
อ๋อมีแค่หลังมีแค่หลังแวนตีได้
คือ จะมีแค่สี่เวฟ
ใช่
อ๋อ
เด็กสี่เวฟเสถียรเสถียร
อันอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สามสามเพราะว่า
สามสาม
อ่า ได้หมื่นจากของแวน แล้วก็หมื่นจากเทคคอนอีก
เราก็ต้านพี่อยู่แล้วเราต้านเลยดีกว่า
เพอให้แถวหลังได้
ใช่
อืม
ฮิตฮิตฮิต
เพอให้แถวหลังได้ครับ
อืม ก็ถ้าเพอเทิร์นนี้
ตีหนึ่งใบรีไทายหนึ่งใบรีไทาย
มันจะแจกเพอให้หลังด้วย
อ๋อก็คือเพอ
หนึ่งใบ
ได้หมื่นทั้งบอร์ด
ได้ทั้งหมดเลยฮะทั้งบอร์ด
อ่ะ เออ ก็ใช่ ก็ทั้งบอร์ดอ่ะ
อ๋อ
ถูกต้อง
อันนี้สองแปดอ่า
ได้หมื่นทั้งบอร์ด
อืมสองแปด
เป็นกู
เพราะว่าไม่มีตัวในแถวเดียวกับมัน
ไม่ป้องกัน
กูยิงและเข้า
หนึ่ง damage
เป็น
จ้
เอ้ย
ทริก
า
ทิกเกอร์
เกอร์ฮิวได้
ฮิวได้
หิวได้
หนึ่งแวนการ์ด
โคตรเก่งนะ
โอ้โหยี่กูไม่ตรง
จะหิวด้วยใบไหนนะ <laughs> จะหิวใบไหนกันนะ
บอกแล้วเริ่มก่อนมันอาถรรพ์
หนึ่งแดมคอมครับ
โอเค
เว้ย
สามสาม
โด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 อ่ะห้าพันห้าพัน
สามสามนะครับ
เออ
ขอสองห้า
นี่
สามสามตอนนี้อยู่ที่
ชุ่มชุ่ม
สองสามขอหมื่นห้าครับ
เก้า มึงไม่เอากี่สองมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่มี
เพราะว่าตกทิกไปลูกหนึ่งครับ
ไอ้เหี้ยเรื่องนี้ไอ้เหี้ยเรื่องเจน เอ ไอ
เอากี่สองไปไหน
เอ้ย
ให้เป็น
ขอหมื่นห้าเท่านั้น
กี่สองไปไหน
คิ ให้เป็นคิเกอร์
ไม่มี
โอเค
ไม่มีก็ว่า
จบการต่อสู้ โซบาร์ทิ้งมือ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้บวกให้แวน แล้วก็บวกหมื่นให้แวน
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
จากนั้นเทคแวนสูบเข้าโซจั่วหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สามไป
แวนตีเลย
สามหมื่น
สามสาม สามไดร
สามไดร
เก็บไว้ไปไป
คิคิตายเนี่ยให้คัน
เรียง
ไม่
เซนการุกไป
เจ็บเลย
คันเซนการ์ด
สามใบ
นะ
ใช่ปะสามใบ
บอดบอดสนิท
ฮิตเทค
แปด
อ่า สองสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสาม
ไม่ป้องกัน
แปด
สี่
ครับ
เก้าสิบสิบเอ็ดอีกสองเก
เด็กจะแข่งกับเด็กเอาเอาหน้า <laughs> จะแข่งกับ
รอทิกเกอร์ครับพลังแวนจั่วครับ
หงายโซชาร์จ
เด็กเอาเอาหน้า
โอ้โหนี่ครับ
สกิล
อีกสองเกช่างมันดิ
โซ รีไทาย
ปล่อยดิ
จั่ว
ใจที่อะไร
จั่ว
สาม
เด็ก
ผ่าน
เก้า
จะเอาแล้ว <laughs> จั่วกันไม่พัก
โอ้โห
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแวน
เด็กมันเล่นแค่นี้แหละไม่มีแค่นี้เลย
แวนครับ จั่วครับ
<laughs> เด็กก็มีแค่นี้แหละท่าเดียว
มือไม่หมดสักทีกู
ยี่สิบแปดได้
โอเคครับ
ดีแล้วอย่ามือหมดเลย
ยี่สิบแปด
ถูกไหม
ทุกที่อะไรบอก
กำเกตกูไปไหนหมด ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ขอครับ
เขาไม่เพ้อ
ไม่มีครับติดกระบาดจากมือครับ
อืม
เฮ้ยขอ
จะชาร์จหรือไม่
สามลูก ไม่ครับ Battle Phase เลยครับ
เข้ามา
เขาเล่นแค่นี้
นี่ครับ
หนึ่งใบ
ไปเลย
สองแปดครับคาร์บาสหนึ่งครับ
อืม
ใช่ครับ
กิกห่อ
ห้าลูกครับ
ไอหลัง
ไอ้นั่นไม่โดน
อันนี้ไม่โดน
ว่า
นี่ไอ้นั่นไม่โดนไอ้นั่นไม่โดน
อันนั้นเป็นบาร์
ลีสิ
เอาผมผม
ขี้เกียจอะ
ผมเป็นความก่อน
ไอ้นั่นเลสิต
อันนั้นเลสิตเฮ้ย
โอ้โหไม่ดี
จ้า
ความหนึ่ง
อืม
แวนบวกหมื่นห้าบวกคริ
ใช่ครับบวกหมื่นห้าบวกครีครับ
โอ้ยบอร์ดสอง
ห้าพัน
อันนี้บวกห้าพันนะครับ
เว้ยไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็ดีกว่าไอ้ตอนนั้นอีกไอ้เหี้ยชาร์จติดสี่
พีจี
สองได้ครับ
ใบ
สามสี่
อืม
ไป
ห้า
การใส่หมูด้วยโกด้วยเปล่า
ใช่ครับเอสามครับ
ห้าบวก
หกเจ็ดแปด
ไซเคิล
โอ้บอสนิท
เก้าสิบ
ขายลอตเตอรี่ได้เลยนะ
โอ้โห
สิบใบอีกสามใบ
เพอไหมเธอนี้ไม่ได้เพอ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เผลอ
โอเค กัด
แห้ง
อีกสามเจ็ด
ง่ายๆอะบอก
แห้งสนิท
เปิดไว้ก่อนดิ
เอามันตัวนี้ตีครับ
ยี่สิบยี่สิบห้า
มึงจริงๆมันต้องเปลี่ยนมือก่อน
นี่
ตีคราวนี้ตีไม่เข้า
ค่อยชาร์จเว้ย
ตีไม่เข้าเลยครับ
เลย
ว่าไงนะ
ไม่ได้
ครับ
เอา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 แบ็กแมนคือเฮียอะไร
มันจะมันมีผลเรื่องเรื่องเรื่องอันนี้ดิ
นะครับ
ยี่สิบยี่สิบห้า
มึง
ถ้าตีฮิตจะได้จะได้
ได้อุกกาบาต
ยี่หกป่ะ
รี รีอยู่กับบาทจั่ว
สองเจ็ด
ยี่หกป่ะ
เอ้ยครบแล้วนี่หว่า
นะครับยี่สิบยี่สิบหกครับ
ยี่หก
นี่
การหมื่นห้า
นี่ครับผ่านกันแล้วครับ
จั่วแกมเกตดิเหี้ยไอสัตว์ปัญญาอ่อน
เหลือเหลือแกมใบเดียวอ่ะ หาช้าให้เจอนะ
ดิวลิงแอนเจล ดูแป๊บ
อิง
ยัดไข่ยัดไข่ยัดไข่ส่วนใหญ่ก็ใส่อย่างละสีอ่ะ อย่างละสีหมดเลย
มันเปิดเท่าไหร่มันเปิดสามไปเหี้ย
เปิดสาม
สาม
จะเจอบอกว่า
ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกก็ลองดู ยัดเพนคิลเลอร์อะไรเงี้ย
จบแล้ว
จ้าบเลย
อ่า
คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
บูสองหมื่นสุดโหด
ปล่อยเดียวอ่ะ
เหี้ยเจอด้วย
เจอ
ได้
ที่เหลือไปไหนวะ
เจอ สับกองสับกอง
กองเหลือแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
เทียพีจีสองใบแล้วก็
กูว่าเกมเกมเด็กเอาตายก่อนวะ เด็กจะเอาตายแล้วนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กดหรือไม่
ไม่มีตัวตีประเด็นอะ
ได้อยู่ มันบวกหมื่นเนี่ยอย่างน้อยก็ตีตีเข้า
เอ่อ
อืม
เอามายัดโซเล่น
เจ็ดสามสี่ห้ากองแปดใบสองหก
ครับ
หกเจ็ด
สามสามได้ครับ
ไม่ไม่ไม่พี่นับกองอยู่
ตัว มีทันหนึ่งใบ
โอ้โห
พี่นับท่าที่จะเล่นอยู่ หนึ่งสามสี่จะเหลือสี่
บวกหมื่นบวกคลิป
เฮีย สกิลแวน
ถ้าไม่วัด turn นี้จะไปวัด turn ไหน
คาตาบาโซ
โอ้โห
ใคร
คอ
เอ้ย
เฮ้ย
โจยัง
นะ
เฮ้
อันหนึ่ง
นะเดี๋ยวดูนะ
ย
ต้องมันโจก่อนคอนะ
หาร่างไหนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ตาย
คือหา
คอ
อืม
บวกหมื่น แอทแทก
มาเลยครับ
เบาอย่างตดไป
สิบแปดของหมื่นหนึ่ง
ห้า ห้า
เขาตั้งหมื่นหนึ่ง
อันนี้ไอตัวนี้บูทหมื่น
แปดเก้าสิบ
ตัวข้าง
สองเจ็ดสอง
อืม แต่ละข้างแล้วเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
ถ้าบูทสิบแปดถ้าบูทยี่สิบเอ้ยยี่สิบสามถูกละส่วนแวนสิบสาม
ยังไม่ได้นับ จบอยู่อีก
ส่วนแวนยี่สิบสามอันนี้สิบแปด
สิบสามสิบสาม
ไม่ได้
น่า
แวน
ปล่อยครับ
สิบสาม
คีออแวนครับ
เอ้ยเอาหยาบละหยาบละ
หยุดเลนหนึ่งเข้าโซจั่ว
แย่ละ
จี้เก่งใจ
อ่า เดิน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 
แม่งเฮ็ดที่แม่ง
อ่ะไป
มหกรรมเด็กจะเอาก่อนหรือไม่
ยี่สาม
สองสามสองที่
อืม
สาม
อ่าแวนน่าจะ
แปด
พี จี
สามสาม
แวนตีเลยสองได้สิบสามได้เข้า
เจอเข้า
เช็ค
แน่นอนครับ
อืมเอา พี จี
อืม
เราต้อง
พี จี กี่ใบแล้วสิ
เนี่ยบอดจัด
เราต้อง พี จี ไว้ก่อนนะครับ ทิ้งเป็น
นับ พี จี ให้หน่อยเอากี่ใบละ
ออกไปสามใบครับ
สามแล้วปะ
สามใบ ทวินได้
สาม
ไอเดียว
ฮิวว่ะไอ้ที่
ฮิวไม่ได้
ยิงไม่ได้แต่ไม่เป็นไร
พลังนี่
ปัดเข้า
ได้เดียวเหรอ
อืม
ได้เดียวได้เดียว
เที่ยวไป สามที่เลย
เหลือสี่ใบ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยวัดได้กูอ่ะวัดได้กูอ่ะกูคุยโทรศัพท์เลยกูคุยโทรศัพท์เลย
แต่ไม่เป็นไรอะ turn หน้าก็แค่ห้ามปล่อยแดมแล้วก็ลุ้นกันอีกที
ไอ้เหี้ยนี่คือกาดเพิ่มละ
อื ม
ไอ้เหี้ย
มือมันมือมึงบางอ่ะ
สองสาม ขอห้าบาท
ไม่ได้บาง
อ่ะแต่แล้วมือ
สองสาม
มึงเลือกขอเช็คเดียวทำเชี่ยอะไร
อืม
แต่ฮิตเสียฮิตเสียชาร์จเลยนะครับแต่หกแดมนะ
เนี่ยมันมีเนี่ยขี้เกียจไม่อยากให้โดนตี
แต่หกแดมนะ
ฮิตเสียชีวิตอะดิ
ไม่อยากให้ตีต้องปล่อยมือ
ใช่ ฮิตเสียชีวิต
ไปครับให้เลย
ขอห้าบาทเท่านั้น
กูมัน
โอเค
งกไงไม่รู้
แจกแจกครับ
อันนี้ตีอ่ายี่สิบแปด
ทิ้ง
ขอหมื่น
นิดนึงดิ
นะ
ใส่งบ
ขอหมื่นนะพี่นะลองได้ครับ
ที่เดือดครับ
สแปด
ไม่พลังงาน
โอเค
เท่านั้น
หนึ่งใบ
พีจีมันหมดละผ่าน
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
จากบนมือ
เกียร์สาม
รู้เลยว่า
อะไรตัวก็ไม่มี
ในบีมันต้องเป็นไอเคียวอ่ะมันไม่ใช่ไอ้นี่ไอ
ไม่ทำไม่กดเทค
มึงเอากูไปทำไม
แปลว่าแปล
เขาเข้าแก็บแล้วเข้าแก็บแล้ว
กูหาหมดแล้ว
แต่ไม่มีไงก็ไอ้
ลงครับไลท์ครับ
จั่วได้ดอราคาเลย
นี่ไงไอ้นี่มันลงพลังได้ไง
โซบัสหนึ่งครับ
แล้วฝนตก
หาหาเสร็จเอามาคืนกูด้วยนะเกียร์สามของกูมีมีเดียวว่าคือบีจีมา
ติดกระบาดจากหลุมหนึ่งใบ
จะรอดหรือไม่
ไม่ใส่เพราะมันออกมันไอ้นั่นมันแค่ของบีจีเดียว
โอเวอร์ก็โอเวอร์มาเหอะแต่กูรู้โอเวอร์อยู่บนมือแล้ว
ไอเทมใช้
เดียวที่
คมขู่ได้ดี
เหมือนนะโอเวอร์จะไม่ล่ะ
โอเคครับ battle เลยครับ โอเคครับ battle เลยครับ
จิไม่คือแบบรู้ได้ไงวะ
ตีเลยครับ
ไม่รับ
สองแปด
ยิงคนไหน
เอ้ยไม่กิน
กดหรือไม่
กดเลยกดเลยอยากกดก็กดเพราะไงกูก็กาดหมดอยู่ดี
ไอ้เหี้ยตีให้ใจ
กูปล่อยไม่ได้
ไอ้เหี้ยมือขนาดนั้นไอ้เหี้ยแม่งกาดอะไรกันหนึ่ง
ไม่กองสี่ใบไอ้เหี้ยเข้าเธอจั่วได้อีก
ก็ต้องกดอ่ะ
เออ
ถูกไหม
ไม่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 กดแล้วกันครับ
ก็ใช่
อ่ะก็พีจีอยู่ดี
ไม่กดพี่จีดี
นะครับ
เอาเลย
ใช่ครับ over trigger ครับ
โอ้โห แย่แล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
มึง
over trigger ครับอ่า
ให้คนข้างไหนล่ะ
อ่าให้ใครให้ใคร
ให้ข้างไหนล่ะจ๊ะ
โอเคครับ
เออ
ครั้งนี้ครับ
จั่วกัน
จัว
จั่วจากโอเวอร์
ออกนอกเกมครับ
โจจากโอเวอร์
มันสุกร้อยล้านกี่รอบร้อยล้านรอบเดียว
รอบสองรอบสอง
สองรอบไอ้รอบเดียวสัตว์อุกกาบาต
อันนี้รอบเดียวเขาไม่ได้กด
ถ้าถ้ากินห้าลูกอ่ะสองรอบ
อ๋อยังไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้กินออกรอบเดียว
ก็ เมตากรแล้ว
ไม่มีให้กินละ
second check ครับเป็น
โอเคมึงจู่ๆก็ตายเดี๋ยวมึง
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายแล้ว
มึงพูดอะไรเหี้ยมึงดูมือด้วย
เอาเคียร์ข้างไหนจ๊ะ
อืม
ข้างนี้ข้างนี้แบกร้อยล้านใช่ไหม
ครับ
ใช่
โอเค
ข้างนี้อเลยครับ
เพราะว่าข้างนี้จะเป็นยี่หกก่อน
เอาสองทีมาคู่เลยวะ
มันมันก็สองที่ทุกเลนวะ
มันจะเป็น พอเมื่อกี้เบิ้ลมันยี่หกสามหกอืม
อันนี้สามขี
นะครับ
เท่าไหร่นับมา
สามหก
นะครับสามหกครับ
สามหกสองขี ไม่ดิสามหก กี่คีวะเมื่อกี้คีให้ให้ข้างไหน
ขี่ซีให้ข้าง
คีให้ข้างนี้พลังให้
พลังให้ด้านนู้น
เอาไม่ครับผมผมไอ้พละร้อยล้าน
ร้อยล้านให้นี่
ลอลานี่อ่ะ
ครับ
อ่าแล้วหมายถึงคีอ่ะให้ไหน
ฮะ ดอกสองอ่ะคีให้ไหน
ผม ร้อยล้านออข้างนี้แล้วคิออข้างนี้
โอเค
แสดงว่าข้างนี้สามคีข้างโอเวอร์สองคี
อืม
เลือกซะสิอนาคตของนายพี่จี้
ลันตีครับ
บาลานซ์
ยี่
พีจี
โอเคครับ
สามสิบหก ขอสามสิบเท่านั้น
สองคูณไม่ได้
<laughs>
เอ
โดนแล้วอันนี้บูทบ่ได้เด้อ
อ เออบูทมาได้ครับลืมเลยครับ
เชิญจัว
ห้ามเพอชนะ
โอ้
อย่าเชียร์เผลอเพอชนะเพลินเลยนะ
กด skill van ไม่ได้ด้วยซ้ำ
ใช่ก็เบอร์มันก็เลยบวก
ใช่
แค่เนี้ยจบ
เหมือนหน้ากับหลังไม่เหรอ
จั่วไง
จัวแหวนใดไม่ได้
สามเด็กไอ้สามใบในเด็ก
attack
อะไรครับ
สองสามสองได้ trigger เหลือใบเดียวในกอง
ผมไม่
ไม่ได้ขู่นะไม่ได้ขู่นะหนึ่ง
ไม่ได้ครูครับแต่เชื่อครับ
เออไม่ได้ครบ
หนึ่งในสามนะไม่ได้ขู่
โอเคครับ ถ้าเท่าไหร่นะครับสองสามนะครับ
สองสาม trigger เหลือใบเดียวในกอง
อ่าสอง
หมื่นห้าใดเดียว
ฉันเป็นอิสระแล้ว
สองหมื่นสองได้
สองสาม สองหมื่นสองใบครับ
อะมันสามสามไม่ใช่เหรอได้เดียวนี่
ใช่ปะสามสามเหรอ
อ๋อสองสามได้เดียว
ได้เดียว
ขออีก
ได้เดียวคนเดียว
เข้าเลยครับ
ห้าพันดิ
ได้เดียวแต่กองสามใบ
ขออีกห้าพัน
ผมผมผมเชื่อครับผมเชื่อครับ
trigger
นี่ไง
ขอ van
นี่ไง
แล้วดูบอร์ด
เรียบร้อย
โอ้ย
ไปสองขี้
โอ้ย
เอือ
เพราะคุณนับมาแล้ว
เอือ
เอ้าเฮียมาจากไหนอีกใบ
เอาเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
ก็หนึ่งเออเดี๋ยว
หลุดการคำนวณเหรอ
นับผิดเหรอ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
โอ้ย
อยู่นอกเหนือกับคำนวณนี้
เจ็ดแปดเก้า
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่จะต้องไม่ต้อง
สิบ
ดวง
สิบ
ไม่ต้อง
หมาเลย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหก
สิบห้าสิบหกนี่สิบหก ไอ้เหี้ยแล้วล้นมาจากไหนใบหนึ่งวะ
อยู่นอกเหนือกับคำนวณนี้
ลืมนะ
อยู่นอกเหนือการ
เฮ้ยแต่เป็นการ
ลืม
คำนวณ
คำนวณที่ข่มขู่ที่ไม่ดี
เออ
แค่โปเกมอนแมรี่
ไม่ผมผมยังผมขอผมขอ
เลิกเลย
ดี ซี ไอ ก่อนได้ไหมครับ
ไอ้ชี้ดี
ลางไม่ดีลางไม่ดี
ไม่รู้ลุ้นแล้วไม่ทันละ
อะไร
อ่าโอเคครับผม
ลางไม่ดีอะลางไม่ดี
อ่าจั่วจั่วครับจั่วครับจั่วครับ
ลางไม่ดีนะ
อ่ะ ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย
อากาศน่าเป็นห่วงเหลือเกิน
เปลี่ยนสี่ใบครับ
เฮ้ย
หนึ่งครับ สองครับ
ไม่เป็นไร
สามครับ สี่ครับ
ก็ดี
โอ้โห โอเคครับ
กาดง่าย
กากกากง่ายครับ
เข้าไว้กาดง่าย
อันนี้เน้นป้องกันครับ
กะง่ายร้องไห้เลย
กาดก็ง่ายร้องไห้ได้ไงวะ
พร้อมระโบก
พร้อมแล้วครับ
พร้อมระโบกเลย
พร้อมแพ้แล้วครับ
เราเริ่มก่อนนะ
จั่วครับ ทิ้งมือหนึ่งครับ ทิ้งเป็นรอเทคครับ ไลท์เป็นคิดหนึ่งครับเข้าสนามครับเสิร์ชโลกครับ
หาของ
อืม
หาขึ้น
สามสิบเป็นห้าสิบ
เอาเลย
ตังวะ ตังกูละลายไปสงกรานต์ที่หาย
ของงานของงานโย
ดงดงดง
ของงานใช้ฟรีแล้วไม่ต้องกลัว
ตังกูละลายไปสงกรานต์แล้วมาขี่ตีมิว
หาโลก
เนี่ย
นะครับ
เอาไปเล่นกับมังกรอ้วน S Unit สีเขียว
ยังไม่อ่าน skill เลย
โคตรเก่ง
แต่รู้แต่รู้แค่ว่าของเทามันดูไม่ค่อยเก่งก็ไม่รู้
เขียวโคตรเก่งได้หมู
ฮะ
ลูกรักอีกอะ
ไอไอเกมนี้กูเล่นในคอมไม่ได้กูไม่รู้เครื่องกูเป็น
เออ
แพง
อะไร
เอาไว้เล่น
อีกอะ
เทิร์นเลยครับ
เหมือนเหมือนเหมือนตาเจ้าเพิ่งวางจอม
ไอ อะไรนะ
ไอ้เหี้ยกูโหลด แอล ดี พี กูลงกูลงกูลง
บูจิรัวก็มีร่างใหม่
เขียวแพงอีกแล้ว
ไอ้ย่าเล่นไปไอ้
แพงเสมอ
ตลอดไป
เหี้ย
แล้วสามัญมันเยอะไงเริ่มหลังจั่ว
เล่นในอี
จัวหนึ่ง
ไม่ได้เฉยเลย
ฉี
กล้าหรือเปล่า <laughs> กล้าหรือเปล่า
หมื่น
ผมไม่ใช่ผม
กะตายไปข้างหนึ่ง
สิบแปด
แปดขอหมื่นห้าเลยนะครับ
หมื่นห้าเลยครับผมโอ้โห
สิบหก
สิบหก
ไม่ป้องกันครับ
ฮิว
เอออ๋อนึกว่าคีครับนึกว่าคีอ่านึกว่าคีครับ
อืมยัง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 แม่
ก็บาทครับ
โซบารีไทายจั่ว
ยังยังยังอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อน
อ๋อ จั่วครับ
อย่าเพิ่งรีบร้อน
ได้ข่าวว่าอุกกาบาตมือน้อย
ไม่เบื่อ
อืม
มือน้อยต่อยหนัก
ทิ้งครับ
นะฮะ
คีครับ ไลท์เกียร์สองครับ เล่นออเดอร์โลครับ
แปะออเดอร์
บ้านหนึ่งครับกองทัพเงาหลังแวนครับ
แอะ
บวกห้าพันให้ตัวเองครับ
บวกห้าบาท
ไม่เอาเวฟอ่ะ <laughs> ปล่อยเลยสามสิบใครจะการก็การ ชี้
เออ
ผ่าน
โอเคครับอ่านได้นะครับ
โดนนะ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 
หมายถึงผมมาโดนนะครับพี่ โอ้ยมือมือ
ทิ้ง ไลท์
This is
เอ้ย
This is a กาบิเดีย
สกิล
Buster Dark
เปิดท็อปคอคอร์เตอร์บาร์
กาบิเดียแฮน
นาฬิกาครับ
รีไทายรีไทายหลัง
มีทายด้วยเออ
ได้บวกหนึ่ง
โอ้โห
แต่มันจะไม่จบแล้วนะ Dueling Angel
เลือกมาใครเพนคิลเลอร์
เจอแน่นอน
ว่ามาเลย
นี่ไง
ไม่เจอว่ะ
เงียบกริบ
เก็บไม่เจอเลย
<laughs> เกรดหนึ่งนะสามใบอ่ะแต่แม่งไม่ใช่เพย์คิลเลอร์
โอ้
โซสตองแล้ว
แต่ว่าข้างนี้แม่งเบา
เราก็ให้ของหนักเลย
สองได
ทำไมตะกอนเหมือนกากเลยวะ
หมื่นสองได้
ไม่ป้องกันครับ
อืม
โอ้โห
จะไปเช็คครับเกียร์สองครับ
สิบแปด
สิบแปดของหมื่นหนึ่ง ห้าบาทก็ไม่เอา
นี่ครับ
โอเค
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ไม่ป้องกันครับ
ของหมื่นห้า
เออ
อยู่ทิกเกอร์ครับ
อยู่ได้
อืมถ้าปล่อยเมื่อกี้นะ
ผ่านผ่าน
อืม
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ กูนึกว่ากูเล่นบาสเตียน
ได้
จัวครับ
เป็นโมริคาวะหรือยังไงกัน
ทิ้งคีครับไลท์เป็นกาวิเดียครับ
กราวิเดีย ชิบหายละบอดโลกอย่างนี้
เข้ามา
โลกหนองกึบ
โอ้โหติดเลยครับ
เขาไม่จั่วว่ะ <laughs> เขาไม่เล่น แล้วทำไมไม่ไม่แปะออเดอร์แต่แรก
<laughs>
<laughs> ทำไมไม่แปะแต่แรกอะโธ่
นะครับ
สงสัยน่าจะลืม
ตื่นเต้นไปหน่อย
นะครับโอ้โหเห็นมืออย่างนี้ตื่นเต้นครับ
เปิดเปิดมือห้าแรกตื่นเต้นไปหน่อย
<laughs> โอ้
<laughs> อาการหนัก
นะครับ นี่ครับติดออเดอร์ครับ
อืม
อืม
นี่ครับ
อืมอืม
เข้ามาสิเข้ามา
ขอครับสบัสหนึ่งครับ
อืม ติดจากหลุม มีให้ติดอยู่ว่าหลุม
<laughs> นี่ครับ
แล้วทำไมไม่ติดร่างแรกเราจะได้จั่วมือด้วยแม่ คิดไม่ทัน
เอามันไม่หนักไม่แบบ
แล้วครับพี่โอเคครับ
อ่ะ
แบทเทิลเลยครับ หนึ่งหมื่น
กินกี่ใบกินกี่ใบครับ
ยังไงกินอันนี้ก็โดนสองอยู่แล้วไง
ใช่
อย่างต่ำก็สามลูกแต่ห้าลูกไป
กินห้า
นะครับ
อย่าลืมอย่าลืมบายบายด้วย
ปล่อย
นะครับอันนี้บายบายถึงสองครับ
คนนั้นบวกคลิ
เออเนาะอันนี้อันนี้อันนี้บายบายเนี่ย
อันนี้ก็ไปไป ไป
คนนั้นบวกห้าบาทบวกคลิ
นะฮะบวกห้าบาทบวกฟรีครับ
มาเลยปล่อยเลย
พอกินมาสามตัว
โอ้โห ปล่อยเลยครับ
เออตกโอเวอร์กูรอด
ดาเมจเช็คครับ
ไอ้แท่งปวดฉี่เหรอมึงเดินไปไหน
เป็นหนึ่งครับ สกันเช็ค
โอ้
โอเวอร์
เออ
สองสี่แปดแปดขี
แปดคี
แบบคีครับ
โดนแปดขี
อืม
โอเวอร์ครับร้อยล้านไม่แวนอหมดเลยครับ
ร้อยล้านได้ใคร
ออแวน
ไม่ออกข้างหรอวะ
ไม่อ
ไม่ไม่ออกข้าง
ไม่ออกข้างเลยเหรอ
รอบแรกรอบแรกสี่รอบรอบสองแปดไอตัวนี้
เออ สามเออตอนนี้
เท่ากันเพราะว่ามันสองคี
อ่าใช่
สอง
เหมือนกัน
ใช่ใช่
จั่วสอง
อ่าสองสี่แปดใช่
ใช่ไหมครับจั่วแค่สองใบเพราะว่า
อ่าใช่ใช่โจจับโอเวอร์
จั่วสองก็ จั่วโอเวอร์
ไม่น่ากูจะโม้อะ
แปดคี
แล้วก็เจงไป
จั่ว
แปดคีครับน้อง
สีดำแรกอ่ะสีดำแรกอ่ะลุ้น
วัด
ๆน่ะ
โอ้
แต่
โมจังเลยครับ
อ่าสองอยู่สองอยู่
สองละอีกหก
สาม
โอเค
สี่
สี่เอายังไงเอายังไง
ไปไปครับไปครับ
สี่อีกสี่ใบต้องออกฮิวสักสองก้อน
ต้อง
นี่ไง
อุ้ย
ใบแรกอยู่
ห้า
ห้าแล้ว
อ่ะใบที่หก อ่ะใบที่เจ็ดเอาสองใบต้องฮิว
เฮ้ย
อุ้ย
ใบสุดท้าย
ใบนี้ต้องฮิว ใบนี้ต้องฮิวอ่ะเอาดิเอาดิ
เอาปัดอยู่
เอาดิเอาดิ
เอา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 รวบมือรวบมือเอาเอา
เอาดิ เอายังไง
ไม่รอด
เกือบไป
มึงเอาเหี้ยอะไรไปกะ
เกือบหล่อละ เกือบหล่อละ
อะไรกูเพิ่งยิงเกรดสองอยู่
จบอย่างไว
ธรรมดาธรรมดา
ได้ครับโอ้โห
ปกติดิ
แล้วปกติ
เหมือนเหมือนที่กูโดนมันนั่นไง
มันมันเป็นไปได้ยากที่จะออกสี่ฮิวแล้ว
<laughs> โอ้สี่ฮิว
เฮ้ยแต่ออกโมอย่างนี้ถือว่าเก่ง
เออ
ก็ออกไป
นะเว้ย
โคตรโมเออ
ตั้งสามเลยนะ
เออ
โคตรโมเลยอะพี่
ก็ก็จะได้